เอาละค่ะในช่วงนี้พบกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคนท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าวเปลี่ยนแปลงกำหนดการอย่างกระทันหันเลยนะครับ
อืม
สำหรับคุณทักษิณชินวัตร
อืม
ที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะเดินทางไป กัมพูชาในวันที่สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ก็คงจะทำเอาบรรดา แฟนคลับทั้งหลายนะครับซึ่ง
อืม
ยืนยันจะ นั่งรถนะครับ ไปพบคุณทักษิณที่กรุงพนมเปญแม่เตรียมขบวน กันอย่างมากมายหลายขบวนนะครับ เตรียมการกันนปชจังหวัดต่างๆจะไปพบคุณทักษิณ ที่พนมเปญก็มีอันต้อง ใช้ศัพท์ว่า ไม่สมหวังหรือว่าแห้วกันไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนบรรดาสสที่ว่าจะบินตามไป ก็ต้อง รอกันไป แต่ก็มีข่าวนะครับว่า คุณทักษิณก็จะบินมาแวะเวียนอยู่แถวมาเก๊า นะครับ
อืม
คุณทุกคนคุณจิตดีก็ไปมาเก๊าไหมครับ
ยังค่ะ
ไม่ยังเลยครับ
มาเก๊าก็อยู่ ฮ่องกงนะครับ
ครับ
ติดกันนะครับก็ติดกัน
อืม
เป็นสถานเริงรมย์ของคนอันมีความสุขจากบ่อนการพนันนะครับก็จะ แต่ไม่ได้หมายว่าคนไปเที่ยวมาเก๊าทุกคน
ครับ
จะไปเล่นการพนันที่นั่นนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้หมายความอย่างนั้น ก็มีการเตรียมขบวนกันไปเดี๋ยวพบคุณทักษิณที่นั่นกันต่อส่วนคุณทักษิณก็จะเดินหน้า ไปประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การยืนยันว่าเรื่องนี้รัฐบาลไทยไม่เกี่ยวนะครับก็ยังค้างคากันอยู่ในการติดตามข้อมูล แต่ที่ผมยังข้องใจประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็คือ ญี่ปุ่นก็ ยืนยันว่าเหตุผลที่คุณทักษิณ เข้าไปเนี่ยนะครับตามคำร้องของรัฐบาลไทยเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องการจะไปดูแลช่วยเหลือสึนามิซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ พวกมีมิตรจิตมิตรใจต้องการไปช่วยเหลือเนี่ย แต่ว่า ถ้ามันติดขัดระเบียบ กฎเกณฑ์ของประเทศอยู่แล้วก็ยอมแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องตั้งเป็นข้อสงสัยกัน เพราะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย สิบโมง นะครับกลุ่มคนเสื้อหลากสี นะครับกลุ่มคนเสื้อหลากสี ก็ จะไปชุมนุมกันที่หน้าสถานทูตญี่ปุ่น เพื่อไปทวงถามหาความเป็นจริง ว่าอะไรเป็นอะไรจริงตรงไหนรัฐบาลไทยขอจริงหรือเปล่า
ครับ
นะถ้าขอไปจริงเนี่ยขอดูหนังสือที่ขอหน่อยนี่ หรือว่าไอ้ทุกวันเนี่ยเรื่องแบบนี้มันทำมันเฉพาะทางการทูตขอด้วยปาก
อืม
หรืออะไรยังไงมันก็อาจจะเกิด นวัตกรรมใหม่ๆในทางการทูตไปก็เป็นคนกลุ่มเสื้อหลากสีนะครับ นำโดยคุณหมอตุล นามสกุลอะไรแล้วล่ะครับ
สิทธิสมวงศ์ครับ
อ่า เนี่ยอายุมากๆเนี่ยมันเลอะเลือนไปเรื่อยนะครับมันเลอะเลือนไม่ใช่หมายความมันเละเทะนะ
ครับ อืม
ความจำมันก็ ถดถอยผมมีเรื่องต้องจำเยอะ ส่วนใน วันนี้วันเดียวกันเนี่ยนะครับบ่ายสามโน่นอีกกลุ่มหนึ่ง บ่ายสามเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีเครือข่าย พิทักษ์ เฝ้าระวังสถาบัน เครือข่าย เฝ้าระวังแล้วก็พิทักษ์สถาบัน
อืม
ครับ
นะครับ ก็จะไปชุมนุมกันที่หน้ากระทรวง ไอ ซี ที ศูนย์ราชการนะบ่ายสามเนี่ย
ค่ะ
เพราะสำหรับบรรดาเครือข่าย เฝ้าระวังและพิทักษ์สถาบันเนี่ยนะครับ ซึ่งได้ส่งข้อมูลมาหลากหลาย แล้วก็ คณะกรรมการเครือข่ายเฝ้าระวังนะครับ เออได้พิจารณาดูเห็น เข้าท่าเข้าทางดีนะครับ กรณีของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ
ครับ
มาประกาศงานแรกจะปิดเว็บหมิ่นนะใช่ไหมครับคุณยุคน
ถูกต้องครับ
อืม
ก็เป็นที่แหมดีอกดีใจนะครับว่าเออไหนคนก็ชอบพูดเนี่ยพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงเนี่ยอาจารย์ธิดาบอกเนี่ยสองขาเดินสองขา นะครับไอ้สองขาเนี่ยส่วนหนึ่งของเสื้อแดงก็ ละเมิด จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
แต่วันหนึ่งก็มีรัฐมนตรีและสสและรัฐมนตรีผู้กล้าหาญของพรรคเพื่อไทย ไม่เดินตามแนวทางนั้นน่ะบอกยังไงก็ต้องปราบพวกเว็บ หมิ่น แล้วก็ ทำให้บรรดาเว็บไซต์คนเสื้อแดงเนี่ย ด่ารัฐมนตรีอนุดิษฐ์กัน น้ำไหลไฟดับนะคุณยุคน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของบรรดาเครือข่ายแล้วครับแสดง กำลังใจกันให้นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพได้มีกำลังใจทำงานในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรและยิ่งในฐานะ ของผู้ที่จบจากโรงเรียนเตรียมทหาร นะครับ ได้รับรางวัลเกียรติคุณมาเป็นนักบิน เอฟ สิบหก ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเพราะนั้น
ค่ะ
บรรดาเครือข่ายก็จะให้กำลังใจกันและให้เสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะติดตามเฝ้าดูต่อไปอีก
อืม
ว่าที่จะว่าจะปราบปราบเนี่ยนะจะปราบจริงหรือเปล่า
อืม
นะก็ได้เราก็เฝ้าระวังก็ดูถ้าไม่ปราบจริงก็จะได้ไปทวงถามว่าที่ท่านประกาศไว้เนี่ยเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
นะครับเนี่ยครับ กลุ่มที่จะไปเนี่ยของเครือข่ายเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ชมรมพิทักษ์ราชวงศ์จักรีนะครับ
อืม
ในเขตกรุงเทพมหานครหลายชมรมที่ประสานกันเข้ามาอัน
ค่ะ
ครับ
นี้คนละส่วนกับ บรรดาคนหลากสี
อ่าฮะ
คนละกลุ่มกันภารกิจไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับอันนี้ก็แต่ว่า อันเรื่องไหนที่เป็น ภารกิจประเทศชาตินะคนไทยไม่มีแยกส่วนก็จะเป็นคนเสื้อแดงเสื้อเหลืองเป็นเสื้อหลากสีหรือชมรม ต่างๆหรือแม้แต่เครือข่ายเฝ้าระวังเนี่ยครับก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับก็ เรียนให้ทราบและสำหรับ ท่านใดที่คิดว่าอยากจะไป ศูนย์ราชการนะครับบ่ายสามวันนี้ก็
อืม
ไปเจอกับเครือข่ายเฝ้าระวังและพิทักษ์สถาบันนะครับจะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าหลายท่านจะเป็นยังไงไปพบปะพูดคุยกันสำหรับเรื่อง
อือฮึ
เขมรของคุณทักษิณเนี่ยนะครับเรื่องผลประโยชน์น้ำมันเนี่ย คุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวไปญี่ปุ่นก่อนแล้วก็กลับมาเขมรเดี๋ยวเราก็ ยกยอดค่อยไปคุยตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาเรื่องที่หมอตุลจะไป
อืม
ที่หน้าสถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็เครือข่ายเฝ้าระวังจะไปที่ กระทรวง ไอ ซี ที บ่ายสามมาเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อนครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสนธิญาณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้นะครับบ่ายสามโมงนะครับเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์แล้วก็ปกป้องสถาบันนะครับจะเดินทางไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับจะเป็นกระทรวง
อืม
ไอ ซี ที นะครับซึ่งคุณอนุดิษฐ์เนี่ยนะครับประกาศว่าจะมีการประกาศ
ค่ะ
จะมีการเขาเรียกอะไร
ดำเนินการกัน
ดำเนินการปิดเว็บไซต์ที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็เป็นการเดินทางไปให้กำลังใจต้องบอกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดง่ายๆเห็นใครทำดีก็สนับสนุนเห็นใครทำไม่ดีก็ต้องตรวจสอบต้องต่อต้านกันสักหน่อยนะครับ
ต้อง
สำหรับคุณอนุดิษฐ์วันนี้ก็จะไปเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเราก็จะเกาะติดรายงานสดมาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงคุณจิตดีนะครับก็
ค่ะ
ขอนะครับวันนี้
อืม
เลิกดูทีนิวทีวีตอนบ่ายสามสักวันหนึ่งนะครับ
อืม
ไปดูภาพบรรยากาศจริงๆที่นู่นเลยดีกว่านะครับใครก็ตามที่สมัครสมาชิกตอนนี้สมาชิกก็เมื่อวานนี้ผมเช็คตัวเลขก็อยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน เกือบ สองหมื่น คนนะครับสมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันนะครับลองไปดูรูปร่างหน้าตากันสักหน่อยว่าเฮ้ยเป็นหมื่นกว่าคนเนี่ยนะฮะทำงานร่วมกันมีอุดมการณ์มีแนวความคิดเดียวกันไปเจอกันไปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันสักหน่อยว่าคิดเห็นอย่างไรต่อสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่หากว่าเราจะพูดคุยอะไรกันก็แล้วแต่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศชาติของเราพัฒนาและก็เดินไปข้างหน้านะครับคุณจิตดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ และแน่นอนค่ะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะตรงนี้เลยนะคะ ร่วมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กับเราค่ะ โดยคุณผู้ชมนั้นสามารถร่วมเป็นสมาชิกกับเราได้ โดยพิมพ์ชื่อที่อยู่นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ มาที่หมายเลข สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ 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 นะคะ หรือส่งทางไปรษณีย์ค่ะมาเป็นจดหมายนะคะ ส่งมาที่สำนักข่าวทีนิวส์ค่ะ เลขที่ ห้าสิบทับสามสิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมลงชื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับเรานะคะ ซึ่งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าด้วยผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปีค่ะ โดยคุณผู้ชมนั้นเซ็นชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับค่ะ ลงในสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ส่งโทรสารนะคะมาที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง ห้า เก้า หรือส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ทีนิวเปิดประเด็นร้อนหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ